สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านโคกเมา เย้ วันนี้พวกเราจะมารีวิว สุขาดี มีความสุข
ห้องน้ำผู้หญิง
มีแปดห้อง ห้องน้ำชายมีแปดห้อง ห้องน้ำเราสะอาดเพราะปฏิบัติตามหลักห้าสอ
หนึ่งสะอาด
สองสะดวก สามสบาย
สี่ถูกสุขลักษณะ
ห้าสวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนเรา
หนึ่งสะอาด
สองสะดวก
สามสบาย สี่ถูกสุขลักษณะ
ห้าสวยงาม เย้